ดอยเนาะดอโดอยดอยอ่าฟังบางคำกับฟางได้เนาะบางคำกับฟางบ่ได้โดยเนาะดอยดอยเป็นบางได้เป็นบางคำบางค้าวเนาะที uh, like ่ว่าฟ mmm kind of ah, ังได้ส่วลลายนี่เอ้าขนมใหม่กินได้หนิว่ามวลลายนี่เอาขนมใหม่กินโอ้ยบราเป็นยังแหมเราเป็นยังอ่ะเดี๋ยวทุ่งในลูกดีเหมียนเองอวายมันโน้มมาเดือนเดือน สกุคุกุนพี่น้องเลยต่ว่าจะเป็นพี่น้องต่างไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศก็ยินดีตอนรัทางกะูซอบ,สบาสาลิอุทุ่มพรอีกเลยพี่น้องเนาะฮะบ่ว่าลายยาห้างพี่น้องไปต่อภารกิจต่อเลยพี่น้องเอยเนาะฮะภารกิจงบ่สําเร็จพี่น้องเออ ไปเลสวัสดีางินโดยสบายดีเด้อสวัสดีเด้ออ่นนี้ขนมกับมามเด้อคอยซอยได้วนเนาะได้ได้ฮะเนาะมาดื่มน้ำมาเดอโดยโ้ยสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีทุกคนสวัสดีไปบุกาตนาะอามได้เาเอาซำีแพ็คมาก่อน โอ้เอาหาเลยบ่โอ้สุดยอดเลยโอ้โอ้จีเทล่าจีเทล่าไปไปพี่น้องระวังในนี้เตะเด็กบนน้ำมากจๆหมดสิว่าหัวคิดทวนเด้เนาะไปพี่น้อพี่น้องตบผลานเนาะจ้ ออูื้นบนั้นนเฮ้ยคื้กองเข่งยู่พี่น้องเลย้ต้องเสียดห้อเฮ้ยต้องเลยก่อนป้าบ้บนั่งก่อนเนาะโอ้ยยังหมดจีบเลยใบบนเดียวเลยก็จังไปอันนี้ดอยดยาบีกกรไดโอ้ยหมูตัวหสบายดีเด้อพอสบายดีเด้อจื้อบ่อะนลูกมาต้นนั่นพต้องซ่อนเน้นบ่ อ่าดสบายดีโอ้ยสบายดีบ่บ่อีกว่โอยต้นนันอ่ายดเลยนั้นลูกมาตอนนันชืดบ่ต้นพ่อตานั่นนะเออเติบพี้น้องเลย ตาดไข่ขาดกะตูนอกพี่นอกเนาะเต็มห้างต่นกตมห้างเนพู่น้า่ไปพน่งเนาะเอาไปให้คนออเพงหนึ่งนั่นและวเพ่อนย่างมาเอาเพ่นกไมาเอาว้โดยอันนี้ใงนน ฮะโอ้หัวหาพื้นเอาเอาหาไส่จังได้น่ะเจียอยู่ให้เจียอยู่ให้โดยเนาะเอาใส่ลายบ่ใาะไส้ลายเติบบ่ราะเชนลายได้บ่โอ้โดยเนาะน้ำนี่กินน้ำไปได้น้ำนี่ฮะน้ำนี่กินจะได้เลยน้ำจากสายนี่บ่จากสายนี่เลยผมว่าเต้าู้คุ้นบ่หนิเออเต้าหู้อ๋อโดยเนาะ ไก่ไก่บ่อน้ำหนึ่งมันไก่ไงบอดูเนาะเห้กินบ่อน้ำแบบนี้เห้กินบ้านนี้เฮ้ยกินเยอะๆบอเนาะกับมีก็กินเนาะเลยเนาะแต่มีก็กินแต่ก็มีกืบกกินน้าแบบนี้กับน้าแบบนี้อยากกินแต่ไรหลายกว่ากันเอ็นตินี่นะลายกล้วยกินเอ็นตินี่บออยากอยากกินแบบไรหลายหลายกว่ากันถ้าว่ามีน้าแบบนี้นะมากินแต่ น้ำแบบนี้กับน้ำแบบนี้อยากกินน้ำตัวใดใดกลัวกันนะนะโบจักโอ้เนาะพี่น้องเนาะเอาเนาะเป็นยังพี่น้องเหรอหน้าม้าบ่ชนน้ำพี่น้องไงเนาะเนียดูน้ำกันยังไยู่ยูน้ำกันยั่ไงจะคนเนาะพี่น้องกันเบ๊อบเนี่ยพี่น้องกันน๊อบ่ป็นวิจักตอบเนาะเนาะเป็นว่าฟังภาษาเล่าโอ้โูเจ้าะ

พื em, ้นพื้นนี่นะพื้นที่หามาานี่เอาไว้จยงไรเอาไปจุด้วยด้วยอย่างไหเอาไลังเองบอพื้นโดเนาะเป็นบูฮูเนาะโอ้โบกิยังเป็นอย่างเนาะโอเออเนาะไปให้ไปวนเด้อเอาหน้าไปกินน้ำเด้อเออเนาะไให้เนา อันนี้น้ำนี่น้ำในในเพื่อนคู่บอกคือถังอันนี้อยนี่บ่อ๋อไม่กินบ่ประเด็นไม่น่าบ่อ๋อเม่นอาบนอนพี่หนังเนาะโดยเนาะเนาะอเตอรจตุเปนว่าเนาะฮะเตอห์นั่งเลย มาเ่งน <oh. ั้พี่พี่องเลยีขายมดขายมืดและอันสานมาได้กับขายวยหนึ่งจะไรสองแสนฮะอ้ยข่อย่างงวยจูงเล่นนะสองแสน

ໂດຍເຂົາກະນຶມເຂົາເອີ້ນວ່າບ້ານເນາະແມ່ເນາະບ້ານເອີກະນຶມອັນນີ້ກະນຶມກະນຶມກະນຶມລ້ຽງໝູລ້ຽງຄວາຍລ້ຽງໄກ່ລ້ຽງອີ່ສັ່ງນະໂດຍໂດຍລ້ຽງຄວາຍໄກ່ໄກ່ລ້ດກ່ນຢູ່ປາຜໃຊນືບານຸດດດນນ มาฮอดจอดถึงพี่น้องเลยเด้อะบ้านเก่ากับบ้านกองเนาะพ่นอยู่ทางามสบางไหน่ะมาาอนโองนงอนเออแน่บ้านบ้านเก่าเด้บ้านเก่าแสดงว่ายายมาแต่พุ่นมาพี่เออเร10 67ปีลงไม้ลงอยู่ั่17ี่บ่้บ่แม่นี่ลงมาีนี่ยายไปอยู่บ้านผู้ไสแม่นบ่เออ บ้านเก่ากับบ้านกองนาเออบัดลงอยู่ปั๊มบ้านหูไซเออบ้านหูไซเขาอยู่บ่ตัดจอเดย้ามตัดจอข้ามข้ามหวยน้ำปลาใบฝากเบื้องนี้เออเออวัวมือนี่ออดดยด้วอ่าเนาะเอออันนี้นี่เล่าเข่าว่แม่นี่เล่าเข่าว่าหรือว่าเพื่อน มีบ่เออโดยเอ่อเอาเลาเข้าเขาเข้าเนาะอ้พี่น้องเอ้ยเาเข้าอ่าได้ได้เข้าลายบ่ละปี่ได้ก็ได้ีบ่ได้ก็บ่ได้กันว่าีได้ม่ได้หลายปานดเอ่อ

ได้หลลอยไปลอยห้าสิบกนี่อยลอยซาวลยได้เป็นลยสิบได้เข้าเฮ็ดหน้าเห็นได้แม่นม่นน้เอ้เข่าเข่าให้เพื่นบ่อยมแม่นเข่าให้เพื่อนเข่าให้นเนาะตังปีเออเ่นใหพ่หเหน้าเนียนี่เดอหนาเห็นอยู่บนโนนโนนมัน หยุดเนื้อพูดโออยหยุดเนื้อบนหันเออขวาข้างห้อยเออยชิปสอบนี่สำหรับบานเท่าทาเฮ็ดหน้านี่ก้าบหอดได้ครบครัวยหนึ่งส่วนแรกมันจะได้ห้าหกสิบประมาณนี้เนาะอันนี้ร้อยชิปเนี่ยก็ถือว่าโอ้สุดยอดสุดยอดเนาะกรสอบนี่เท่าเนี่ยบออใส่กระสอบใส่กระสอบเลยกระสอบแดงนี่บอ้กระสอบแดงก็มีกระสอบเอ่อยืดเนี่บอ้ะเรื่องก็มีอโดยโดยเนาะ คือว่าได้ไลยเนาะได้จุ้้มอยู่คุ้มกินเนาะเมียเนาะเรือแหละเรือเนี่ยโอ้ยจนได้กายมาสั่นคันได้ลายกาแบ่งมาทั้งปีเลยเด้อบ่ก้อเด้นเนาะเราอยู่นี่เราเลี้ยงหมูได้โอ้หมูหมูกัราคาแพงเนาะมีไม่สีตัวบักใหญ่เนาะเออนี่ตัวบักใหญ่หมูเอือยหมูเอวยอคขนาด คัดคัดอะไรคือพื้นนี่แม่นจะหามากองไวคืออย่างที่เห็นนี่แหละเนาะมากองไวคัดมาพันไวเนาะแม่มาแต่ปลานี่กรบโปงเมนว่าสีใดเอารถแก่วะรถแก่บ่เอารถแก่มาพี่เนาะเจียวเจียเอาใส่กระสานเจียวเออตักอยู่ปลาอยู่ตรงเนี่ยเจียวไอ้นี้เนาะขันมีเงินมีคำเน่ะไปหารถแก่ เมื่อบ้านจ้างเขาแก่เนาะจ้างเขาแก่เนาะพี่น้องเนาะเลยเลยเนาะเรธรรมดาเนี่ยกับชือว่าสุดยอดโดยอ่าเชียพื้นแมากองได้ซ้ำนี่กับชื่อว่าอ๋อเนาะพี่น้องเนาะคูขึ้นเขาอีกเนาะโอ้เตอร์พี่น้องเลยเออโอ้คูลงเขาเลยเนาะ้ไม่เหน็ดี ne no. โอเคๆๆเออๆมวนลายนี่เอาขนมให้กินได้นี่อ้าวบ่มวนลายนี่เอาขนมให้กินโดยบ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังอ่ะเดี๋ยวท่งนี่ลูกแม่นเองอ้าว่มันเือเด้อบ่มันนกมันเือเดินแม่เพิ่นอ่าเพว่าเบิ่งสถานที่นี่กแปนเอเนาะยากก็บ่อยู่นก็มีบ่ผู้สาวบ่้ พุทสาวกัะมี่เหรออย่างนั้นกันนะพุทสาวกับมาพี่เนี่ยเดีอยากเห็นพุทสาคันอุ้ยเดี๋ยวเอาไปไปหาสองสองเตาว่าอยู่นี่เนาะสองเตาอะสองเอาไปต้มแรงเนี่ย ขอบใจเด้อลูกหลานเด้อขอบใจเด้อปันนี้มันสีโได้เอาเมื่อได้ห่อันี่ยนเเก็บเขว่แห้งว่าดนดงไรจอันนี้อันนี้น้ำเนาะดยเนาะเ่นเลยบ่ี่เลยบอกมีมีแต่คนก่อนจสามซีด้นีเนาะเนาะคือ่งค่าพี่เอาเาเนาะสามเลยเอ่ยปเลยบ่ยังงอะให้เนาะเอาไปนี่ก่อนนะ ໂດອົາໄນດອົນ <Cornell> ນໍາເດຫຼ <ge ol ular ault> ັງ <Gh> ັດກອງບໍນ <c> ຢ <oughs> ູດດຍົນມີ2ເດົາກະໄປ2ປ2ອາເອງ2ໄດນາະີ່2ດນດນນ พ่อกับแม่เนี่ยก็ถือว่าได้โปรโมชั่นเลยว่าท่านเลยเนาะได้สมแล้วได้ของแถมในโปรโมชั่นตเลยเนาะให้กินเนาะน้ำดื่มไปให้ไปหัวไปชวนกันถือไปเลยเดิไปกินเลยเนาะขอบใจเดิมหลุดหลามเดิอยู่ดีมีแหงเด้อลูกหลานเด้อโดยโดยได้ไเอาบัตจิ๊บเอาของกันโอ้ยใส่เลยใส่เพื่อนเนี่ยฮะเอาน้ำใส่เพื่อนเนี่ย ผดคิดว่าจากลองเมื่อคุญล่ะขาดบ่าจ๊ะขาดบ่าล่ะอยาสขาดอ๋อจีจากลองพี่น้องเลย เ่าเราใช้เราใช้สามปีเลยนี่มันได้มันได้แพ็คเดียวนี่ยแหละเดียวบ่เออมันลงเลยลงหมดแล้เดียวก็ได้อเลยปลาคอใหญ่ผูดมันลงป้าป้าพี่น้องเลยขอบใจได้ขไหมเด้อขอบใจได้ไแม่เด้ออยู่ดีมีแห้งมือหนาสีมาแบมันเลยเออเนาะพี่น้องเนาะเอาเกือบเกือบว่าสิเอาหนามนี่ไปเอายังแพ็คหนึ่งอยู่ใส่อีแพ็กนึงเนาะโอ้เนาะเออเมนเนาะเางแพ็กเนี่ยคนละแพ อบใจขอบใจเด้อโดยโดยแม่โดยเมื่อนามาแบ่ไเออเนาะเ้าอ่ะฮะขึ้นมาเลยโอ้ยบอเป็นแ้วบุญเช้านะแหลนมีบืดกำลังใจเลยบัดนี่เนอะอ๋อจะาตงนี้เรอาเนี่ยังีเลออะนาศเนาะ

มันสิเอื้อขึ้นอยู่กับไผเออเดียวมันสิเป็นหลังไผบ่มีคนอยู่เนาะีบ่บ่อ่าเดๆๆๆเอาเด้ออ่าได้น้ําเลยว่าซั่นออกอยงูนึงบ่ได้บ่ได้มีผู้ใเนาะเอ้าเอื้อยเพิ่นผู้นง่นดผู้แหนดเฮาดิอ๋อมีบ่ลืมให้เนาะเออดจาเพิ่นมีลูกสาวบ บ่ม <Scroll> <laughs> oh, ีลูกสาวอือโอ้ยเนาะโอ้ยคิดว่ามีลูกสาวอ่าก็ยอยอกเด้อเอออยู่นี่จักคนอยู่นี่จักคนอไม่เพิ่นงามเนาะมาสั่งแม่แสดงว่าเาเหล่าได้แน่บ่แน่เนาะเออก็อย่างที่เคยผูนี้เาเาเพิ่นพี่น้องทางพี่เนาะส่วน ส่วนหน่อยน่ะจะมีผู้เว้าภาษาบ่ได้เนี้ยโดยเนาะภาษาลาวเฮาอีกนี่บ่แม่นภาษาลาวเฮ้าจะสื่อสารยากผู้บ่ค่อยได้ลงตัวเมืองนะบ่ได้เข้าเมืองอ่าผู้บ่ได้เข้าเมืองกับ่ฮู้ภาษาอบ่เข้าก็บ่เข้าเ้ื่อยกับบุเข้าอันนี้กับ่จักที่สื่อสารกันก็มีแต่เว้าภาษาเพิ่นอันนี้คือบ่เงินไปทางชิ้นดำมื้อนั้นมีแต่สีจังซั่นสีไปจังซี่ถ้ามือเฮือนอยู่ไส สิส pues ิไปอย่างเดียวเนาะฟังยักษ์พืชใาอีสังดอกเพวาวพื้นยางไปเลยนะเะฮอกกระยางนะครับต่อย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 คนสิเข้าใจว่าเขาถามมาสิไปใสเห็นได้เนาะเออกระสิประมาณนั้นพื้นเจียพื้นมากได้ใส่กระสังเมื่ออ่าคือทางผีพระเจ้าใส่แต่กระสังนี่เจียพื้นเนาะอ่ามีลูกจักคนุ่นแปดพ่นบอกโอ้แปดพี่น้องนหลอ่าอยู่อยู่บ้านใดอยู่บ้านใด บ้านผูใส่กันนอนนอนเื่อจะคนตอนนั่นมากคือวามีกลูกสาวน้อยหเนาะแดนนี่เขาเขาเพื่อนเลยอาวัตถิไหมีพื้นกั้นวิไหมีเป็นต้มอ่าก็เลย ไปเลยสี่เสาเฮือนน้าเสือข้าวบางยาบ่แม่นลูกบ่แคลนป้ายของเนื้อแม่สกงแม่สกิงอยู่เพื่อนสุดยิ่งไม่ค่าคงดีไม่ค่าไม่ค่าคล้ายเครื่องอยู่พี่เนาะอันนี้ดังไฟกำลังสีเห็ดยังอยู่นี่หุงข้าวโบท่านกินข้าวแลงข้าวกับโบท่านหุงเนาะเฮ้ยเนาะมาหุงแลยอ่โบแมนยังดอกฟ้าศรีคอกินน้ำ โดยยมมีไฟโซเซีล์คักแน่อยู่พี่น้องเอกขึ้นนาะการขึ้นก็มีไฟซองสว่างนะที่สำคัญเนาะที่สำคัญคือเขตนี้เขาจ้เาจาบมมีไฟฟ้าใส่เลยโดยเนาะเขตนี้ยังมีไฟฟ้าใส่เนาะแนนเขาจะตัดออกเพราะว่ามันเป็นเขตที่มีคนอาศัยอยู่นอ คนโบไล่ออก็เลยตัดออกเนาะเลยตัดออกก็เลย,บยโบได้ใส้ถ้าซาบานอยากใส่ก็ต้องไปใส่แผงโซลาเซลล์มันน้อยเนาะเนี่ยด้วยในท่าม,ม,มเอื้อยเพิ่นอยู่นี่วอันนี้ก็มีบอลเดียวนี่ยคันมีอันนี้ก็บโบไถ่ไส้เลยอยมาต้นนั้นเดี๋ยวตู้หยกตู้เย็นกับมีแต่ตู้บไถ่แซยังเลยเพราะว่าด์เนี่มันเป็นเขตที่อยู่นอก ตัวเมืองไปฟ้าเนี่ยพานไปซื้อๆเจริญไส้อะไรจังไดใส่นอนก็คือจักคนอย่นี้กัะพัวปะกัะพัวเนาะกับเป็นสวนไม่ต้องเดียวมาพี่ไหนไปทิ้ยอะแล้วทิ้งละทิ้งตอนน้นทุกมากขคอยละแวงตลอด เลี้ยงเนี่สิได้ได้ยังกินเลี้ยงมือนเนอ่าแม่แม่ได้ยังกินเลี้ยงมือนี่อาหารเลี้ยงอาหารเลี้ยงบ่อาหารบ่ออาหารจังกินแต่ข้าวบ่บ่มีอาหารแสดงว่าบ่มีแนวกินเลี้ยงเนาะแต่ข้าวบ่มีบ่มีแต่ข้าวเนาะบ่มีผู้ใชายเมีผู้ใส่เอ็ดตายเออบ่มีผู้ใส่ฮะโอ้โดยเลยเนาะ มีคนหาให้กินเนาะยอยมีก็หาได้หาได้ทุกทรายมีมองมีมองมีมองยิ่งเหลือได้เอยเนาะถ้าจะไปกลางมุ้งมันมดไม่เออก็เป็นเซี่ยอยู่หันนน้ำน้ำมาตะพูเนาะน้ำมาตะพูอันนี้ก็คือไวน้ำปลาไวน้ำปลาไวน้ำปลาทางพี่แม่นิยมเขาจะมีนิยมุมตานอันนี้เนาะลายเนาะ มันเป็นอาชีพเสริมของพี่น้องชาวบ้านพ้นทางนี้อันนี้เท่าไรนี่ครึ่งคัสองเซนพี่น้องการเรื่งของชาวบ้านคนท่านนี้มันหาอะไรได้จากการซานกระสันี่แหละกระสได้เลยเลยเป็นกระสังเนาะอันนี้อันนี้เกียรเขาแม่นบ่อันนี้กระผ้าตัวเขาไทยบฮะ ກະເຈาะກະເຈาะພາສາພາສາບ້ານແມ່ບໍສາຂໍບໍ່ເອີ້ໂຈຫັ້ນເອີ້ໂຈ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 ອ່າໂຈອັນກເຈาะເນາະເອີນຈะເອີ້ຄືລູກຍ່າຄູຕື່ມມາພາສາານດກນຂົາດກນເຂົາເດາສ จองรายจองรายจองกระไายอ่าจองกระทรายพีองเลยกินเขาสามาตั้งบ้านคนจองกระเออจองกระรายเอาเนาะมาจองกระทราเนี่เป็นสนเผายังไง่ีไ่กได้เอาอยู่มอเอาอยู่มอกเอาอยู่น้กีงอะไก่น้นเผายังเอาอยู่หมกเอาอยู่ม หละมื้อตึ๊บมื้อตึ๊บซุนเผาอ้ายนี่บ่แม่นเพิ่นว่าบ่จักเออซุนเผาบ่จักอ๋อฮะบ่แม่นซนเาบ่จักเพิ่นบ่จักภาษาเฮาเว้าเฮาคุยกันเพิ่นบ่ฮู้เออบ่ฮู้ว่านานี่หมายความว่าหยังเนาะแม่นอลักหรือว่าตะเลียงตะเลียงเนาะตะเลียงตะเลียงอ่าแว่าคอยมักเจ้านี่อะดออะมบ่ อดอกกะไม้อดอกกะไมอ่ะอาอเดิมเี่นเผากระเดียงว่ากินเ่านี่แหละเราที่นี่จ่องกระสายจ่องกระายกระเดียงส่จองกระสายจองกระล้ว กินน้ำอาเสียดักเสียดักก็คือการกับทางเจริญใส่เนเอะดักจะชืว่าเสียดักเลยนเป็นเซียดักเนาะโอ้ยบัดน้ำนี่เด็น้ำน้ำน้ำดื่มน้ำ ดาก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 เป็ว่าน้ำเนาะเออเข้าใจน้ากันเด้อดากคือดากเด้อพี่น้องดาดมีไรบ้าน้ำใดเข้ามาเข้ามาน้ำใดเป็นนี่คือว่านดากใดเป็นบ่ดากปลาอ๋อดากปลาอันนี้ดากปลาก็คือน้ำปลาเออดากปลาน้ำปลาน้ำปลา ขอนําปาร์เคว่าดักได้นะไปก็เอาไปความลาวขึ้นเก่าแล้วได้ครบหลากหลายดิโอ้ยว่าจิตก็ได้เนาะอ้าวได้เนภาษานําาเสือเฮานี่เสือเฮานี่อ้าวอ้าวอ้าวอ้วเอาอ้าวเอาแล้วว่าประจอยู่บนี้ก็เนาะอ้าวแบบภาษาเวียดนามเนาะเวียดก็อ้าวสงเาเด้แม่ส สงคือกันเนาะโอ้บ่คือกันเนาะประชาชนเผ่าอันนี้นี่เลเนาะมือนี่ไปว่าตี้บ่มือตี้สี่ตี้สี่นอสีด้วยโอ้บัดฮู้นี่ไปว่าตุงบ่ เอาคอยขึ้จากบันอ้แปลว่าตุ้งตาแปลว่ามัดบอนั่นแปลว่ามัด้คอยได้เยนนน้องสาวเป็นยงไที่ไปเอาเมียอยู่เจริญไส้อึ้นจากจอกตรีนมองจอกตรีมาหมกเหมียวก็ไม่มีหมกจอกตรีเจริญไสอาค โอเคไม่จช่แค่กโอเค่งมะม่วยนเอวมอมเงเอวมอาจับตีเริญใส่เาเจริญใส่เลยเจอะเตียงยืมตมะมกดูมือตึ๊บมือตึ๊บบันนนี่พี่น้องเลยภาษาบานดนงงเนาะอ่าเตนงเลยเนาะงงเลยเด้อบันเด้อพี่น้องเลยาเามาเขยตนอกเขาเมนย่างดอกพี่น้องเลยเอามาในกระจองเล บางที่เพิ่นกะมีผู้โบจักภาษาคือจังซีแหละเฮาต้องเหียนหูไว้โดยเนาะต้องเหียนหูไว้เนาะสื่อสารกันคือจังซีในบัตรเพิ่นเาติมกะเฮากำมือตื้อเนาะผ่ากับโบหูเนะาะโดยเนาะพยายามเพราะว่าเฮาโบเงินกะสซีได้มาเขตน,นี่บอย,อยโยูดโย่แต่ซีได้ศึกษาเติมมาเด้อขึ้นมามีโอกาสหน้าได้มาเนาะ เอเนาะโอ้พีนองเยไปไปเนาะดกลไฟชหมเอนได้เเนาะเยเนาะเริ่มมีเหือมีอย่างแล้วเพียงเนาะขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจเด้อยังยังมีอ่ะเขนันมีน้ายเหนื่อนดีก่าเออน้าีกาสีกับข้นลดได้เนาะเอเนาะประมา อ้าวบ่าวน้อยคลิปนี้เฮากะจบคลิปซํานี้แหละพี่น้องเอ้ยอ๋ได้เรีนรู้ําเพิ่นแน่หน้าบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยอันใดเฮาบ่ฮู้เือนนีเอากล้วยปากล้วยปากล้วยปามาต้มบ่มาต้มแล้วก็คั่นใส่อีหําแล้วก็ปข้าอ่ายน้อยผสมเข้ากันเนาะแม่นโอ้ยกินดีขนาดเด้อนนี่เออใส่จๆเลยนีพี่น้องแม่นโอ้เอา ไปป่ามาหั่นหั Eu, ่นอะไแม่นเอาที่ห่อมาผสมใส่เนาะเหนื D ่นยโอ้เราพ่อเป็นเจ้อ้วนครับเนาะเออ้ยเลยเลยเอาเนาะหมอหนึ่งวันผู้นี้เลยะแน่นแน่นมืออาสําหรับผู้นี้การเสียดาปลาป่าจากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้ออ่าเต้พี่น้องเด้อมาได้ที่แดนบอลก็ได้ประสบการณ์ใหม่พี่น้องเน่อยเนาะ ได้เพียนรู้ประสบการณ์มัาที่พอเคยไปก็ได้ไปพี่น้องหนยครับเพราะว่าจะเป็นการงานดีอย่างหนึ่งพี่น้องหนยที่เราได้เปลี่ยนประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะอ่าเตอเราจะรับคลิปนี้ก็ทีได้รำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปเลยพี่น้องเนาะอ่ากฐินาสิทธิภัณกิจนอกพี่น้องหน่อยเนาะอ่าพี่พายประกันได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะก็ครั้งนี้ก็ทีได้รำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปเนาะพี่น้องเนาะถอดกับ ที่ด้รบลาพา,ากพ่อแม่พี่น้องสิกาวคำ่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอย๋าัตโ้อพี่น้องเลย,เลยคำแรกพี่น้องเนาะ